สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ SME Clinic by ธนาคารกรุงเทพครับ ในช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์และก็ขอคำแนะนำจากผู้ประกอบการตัวจริงเสียงจริง ในเรื่องของการทำการตลาดในพื้นที่ หรือว่า Area Marketing นะครับว่าผู้ประกอบการท่านนี้นะครับเขามีแนวความคิดอย่างไร ซึ่งถือว่าเป็นผู้ประกอบการที่เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง แล้วก็สามารถขยายสาขาได้ 10 สาขา ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 1 ปีเศษๆเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับทางด้านของคุณชัยพัฒน์ทองเจริญ กรรมการผู้จัดการบริษัท Rocks PC จำกัด เจ้าของแฟรนไชส์ Potato Corner ครับ สวัสดีครับคุณป๋องครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ตอนนี้ถือว่าเป็นแฟรนไชส์ที่น้องใหม่ไฟแรง แล้วก็มาแรงแซงรุ่นพี่ไปหลายแบรนด์อยู่เหมือนกันนะครับ
<laughs> ครับ <laughs> ขอบคุณครับก็หวังว่า
ครับ
ครับ
คำถามแรกเลยนะครับ คือเวลาที่ผมจะนึกว่าเอ๊ะใครที่เขาอยากจะเป็นผู้ประกอบการ หรือว่าอยากจะเป็นแฟรนไชส์ซีเนี่ยส่วนใหญ่เขาไปหาแฟรนไชส์ในประเทศไทยนะครับ
ครับ
แต่คุณป๋องเนี่ยบุกไปถึงฟิลิปปินส์
ครับ
มันสะท้อนเห็นในความคิดของเราอะไรครับ
โอเค โอเคก็หลายประเด็นด้วยกันคืออย่างแรกคือว่าผมมองว่าโอกาสไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วคือถ้าสมมติเรามองแต่ในประเทศไทยเนี่ยคือเรามองในสิ่งที่คนอื่นมีอยู่คือมัน red ocean มากในระดับหนึ่งนะครับ
มันแข่งขันกันสูงมาก
มันแข่งขันกันสูงมากและเป็นแบรนด์ที่มีกันอยู่แล้วและคือถ้ามันอยู่มานานเนี่ยมันก็ย่อมมีแบรนด์คู่แข่งกันอยู่แล้วนะครับฉะนั้นผมเลยมองว่าถ้าเราต้องการอะไรที่มันจะสามารถ
ครับ ใช่
accelerate growth ได้จริงๆเนี่ย
ครับ
มันต้องเป็นสิ่งที่ยังไม่มีในเมืองไทยนะครับแล้วผมก็ได้ไปเจอ Potato Corner ที่ฟิลิปปินส์อันนี้ซึ่งผม
ไปเจอในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภค หรือเป็นในฐานะที่
อ่ะโอเคคือผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นคนฟิลิปปินส์ครับตอนสมัยอยู่มหาลัยก็ดีเบตมีเพื่อนฟิลิปปินส์หลายท่าน
deal business กัน อ๋อ ครับ
ตอนนั้นไปหาเพื่อนไปเยี่ยมเพื่อนแล้วเพื่อนก็เลยแนะนำให้รู้จักPotato Corner ตรงนี้นะครับแล้วผมก็เลยมองว่าโอเคคนไทยชอบทานเฟรนช์ฟราย
ครับ
แต่ว่าคนไทยยังไม่มีเฟรนช์ฟรายอะไรที่ เหมือนแปลกใหม่โอเคเราอาจจะมีแบบราดชีสมีแบบอะไรก็จริงแต่ผมว่ามองมันไม่ได้ตอบโจทย์เป็นสิ่งที่สามารถทานได้ทุกวันเป็นสิ่งที่
ใช่ อืม
คุณภาพดีพอจริงๆสำหรับคนไทยลูกค้าคนไทย ฉะนั้นผมเลยมองว่าโอเคเนี่ยแหละมันสิ่งที่
ครับ
match กับ behavior ของคนไทยและสามารถขายได้ในเมืองไทยได้
แต่แบรนด์ที่เขา success ในต่างประเทศ มันไม่ได้แปลว่ามันจะมา success ในเมืองไทย
ถูกต้องครับแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าสมมติว่าแบรนด์นั้นเนี่ยมาในเมืองไทยแบบที่เราไม่ได้ tailor fit หรือว่าปรับปรุงให้มันเข้ากับประเทศตลาดประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ก็คงจะไม่ได้ success
เราเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
แบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น store look นะครับเพราะว่าเราเข้าใจ taste ว่าคนไทยชอบดีไซน์แบบไหนนะครับ
ครับ
แม้แต่เรื่องรสชาติเล็กน้อยเราก็ปรับให้เข้ากับ palate คนไทยมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นในเมืองไทยมีรสลาบซึ่งในโลกเนี่ยก็ไม่มีเลยมีแต่ที่เมืองไทย
อ๋อ คือเราอันนี้เราวิจัยเองเราทำเอง
เราวิจัยเองคือทุกอย่างเราทำแบบมี scientific backup หมดทุกอย่างจะเป็น focus group ทุกอย่างเราทำด้วย
ครับ
numbers ทุกอย่างครับ
ครับ แต่เราคุยกันมาหลายตอนเนี่ย คนที่เป็นแฟรนไชส์ซอร์เขาบอกว่า คนที่จะมาเป็นแฟรนไชส์ซีส่วนใหญ่จะต้องทำตาม by the book ที่แฟรนไชส์ซอร์เขากำหนดเอาไว้
ครับ
เราคุยยังไงฮะ
ผมว่า ผมว่าอันนี้เป็นจุดดีของบริษัท Potato Corner บริษัทแม่นะครับ
ครับ
ด้วยความที่ว่าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเป็น entrepreneur สูงมาก
อืม อืม
และ เขาเข้าใจ needs ของการ adapt เขาเป็นคนที่ผ่านธุรกิจนี้มา 25 ปีเขา adapt ตัวเองมาตลอด
ครับ
เขาก็รู้ว่าโอเค พอมาอยู่ market อื่นเนี่ยเขาก็ต้อง adapt เช่นกัน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพอเขาเห็น Potato Corner เมืองไทยเนี่ยเขารู้แล้วที่ตลาดเมืองไทยเนี่ยผมพาเขาไปดูตามห้างนะ
ครับ
เราไม่สามารถทำแบบที่ฟิลิปปินส์ได้เราต้อง
ฟิลิปปินส์เป็นยังไงครับ
คือฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะมีร้านทุกไซส์เลยไม่ว่าจะเป็นแบบ kiosk คือเป็น cart เล็กๆเนี่ยตั้งแต่เหมือนที่
อืม
เมืองไทยเรามีร้านขายลูกชิ้นอะไรเงี้ยครับอาจจะใหญ่กว่านั้นนิดนึงนะครับ
อ๋ออยู่ตามท้องถนนถูกไหมฮะ
อยู่ตามก็ไม่ได้ท้องถนนแต่อยู่ในห้างแต่เป็น
ครับ
size cart ครับ
อ๋อ
เพราะว่าประเทศของเขาเนี่ยเขา
ครับ
แม้แต่Auntie Anne's เนี่ยก็ทำเป็น cart เล็กๆเหมือนกัน นะครับ
คือมันแล้วแต่สภาพแล้วแต่พฤติกรรมของคนในท้องถิ่น
ใช่มันแล้วแต่สภาพแล้วแต่พฤติกรรมจริงๆครับ
ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆแบรนด์ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่เราไปต่างประเทศเราจะเห็นว่าโอ้โหทำไมแบรนด์ของเขาเนี่ยมันดู mass จังเลยภาพมันอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งแต่พอในเมืองไทยปุ๊บกลายเป็นว่าเป็นแบรนด์พรีเมียม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับแต่
แนวความคิดมันคืออะไรครับ
คือผมมองว่าจริงๆคุณภาพเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นคือเราอาจจะ
ครับ
quality control มากกว่าแต่เป็นแค่เรื่อง perception ของคนนะครับที่ต่างไปคือคนที่นู่นนะครับอาจจะมองว่า
อืม ครับ
โอเคเป็น cart เนี่ยต่อให้เป็นแบรนด์ Auntie Anne's International ก็พอแล้วสำหรับเขาที่จะมองเป็นแบรนด์พรีเมียม
คือเขาก็พร้อมที่จะเข้าไปซื้อแล้ว
พร้อมที่จะเข้าไปซื้อแล้วสำหรับคนไทยเนี่ยถ้าอยู่ในห้างเนี่ยผมมองว่าต้องเป็นแบรนด์ที่เหมือน justify หรือว่าทำให้ price point ของเราเนี่ยคุ้มค่าที่ลูกค้าจะกล้าเข้ามาซื้อในราคา
อ๋อ
79 บาท
อืมครับ
นะครับ แล้วเราอยากให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดเกี่ยวกับลูกค้า ฉะนั้นเนี่ยพอเข้ามาเมืองไทยปุ๊บ store design เปลี่ยนไป quality control ของเราแข็งแกร่งมากขึ้น เราการันตีเลยว่าถ้า French fry ไม่สดไม่กรอบ 100%เนี่ยขอเปลี่ยนใหม่ได้ทันที เราไม่ว่า
อืมอืม
นะครับ เพราะว่าเราเข้าใจว่าคนไทยเนี่ย 79 บาทเป็นจำนวนเงินที่เยอะเหมือนกัน นี่ก็เป็นไซส์ที่ขายดีที่สุดของเรานะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขายอมจ่ายในราคาที่สูง
เราก็ต้องให้สิ่งที่ perfect ที่สุดสำหรับเขาครับ
อืมครับแต่ทีนี้หลักการของการตั้ง pricing การตั้งราคานี่ถือว่าเป็นสิ่งที่หัวใจสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ
สำคัญมาก หัวใจสำคัญที่สุดเลยครับคือเราเริ่มต้นราคาจาก
ครับ
39 บาท
อืม
เหตุผลหลักก็คือว่าความรู้สึกของการใช้แบงค์22 ใบซื้อแล้วได้เงินทอนเนี่ย เป็นสิ่งที่ powerful มาก
อ๋อ <laughs> ครับ
นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยก็ดีเบตอยู่ให้จะเอา 45 บาทดีไหมผมบอกไม่ได้
ครับ
ต้อง 39 บาท แม้ว่าเราจะต้องกิน cost ของตัวเองเข้าไปเนี่ยก็ต้อง 39 บาท เพราะว่าเราอยากให้มัน
อืม
affordable สำหรับลูกค้าทุกกลุ่มจริงๆครับ แล้วลูกค้าของ
ครับ
Potato Corner เนี่ยมีตั้งแต่เด็ก 5 ขวบ หรือเด็ก 8 ขวบกำตังพ่อแม่มาซื้อ
อืม
จนถึงคุณตาอายุ 70 คือมีทุกกลุ่มจริงๆ
ครับ
แล้วผมว่าเหตุผลปัจจัยสำคัญหลักเนี่ยก็เป็นเพราะว่า price point ของเรา accessible สำหรับคนทุกกลุ่ม
ทุกกลุ่มซื้อได้
ทุกกลุ่มซื้อได้ครับ 39 บาท
ครับแต่กลุ่มไหนคือกลุ่มที่เราอยากจะจับ
กลุ่มที่เราอยากจะจับแน่นอนนะครับ อย่างแรกคือเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเป็นกลุ่มที่
อืม
ให้ word of mouth ได้ดีที่สุดนะครับ คือเป็นปากต่อปาก
พอลองไปทานแล้วก็อุ๊ยอร่อยจังเลย
ใช่ใช่ครับ
โพสต์ภาพผ่านโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แต่อย่างที่สองก็คือ
ครับ
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมากันเป็นกลุ่มแล้วแชร์กันได้
อา
Product เราเป็น Product ที่มัน fun มันสนุก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยพอได้กินด้วยกันเนี่ยมันยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ อย่างที่สองก็คือกลุ่ม Family ด้วยครับ Family เนี่ยคือเรามากันหลายคนถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วเวลากินกันก็กินกันแบบสนุกสนุกอะครับ แล้วมันมีความสุขนะเวลาเห็นพ่อแม่ลูกแบ่งไซส์ใหญ่สุดของเรากินกันเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันคุ้มค่าพอสมควรไม่ได้ถ้าไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินเนี่ยคือมันเป็น
ครับ
family activity อย่างหนึ่งได้เลยครับ
อืมครับแต่แนวความคิดในการทำ marketing หรือว่าการทำการตลาดทั้งสองกลุ่มมันย่อมแตกต่างกันนะครับ
ครับ มันย่อมแตกต่างกันครับ ก็คือว่ายกตัวอย่างนะครับ
ครับ
อย่างปกติที่เราทำเนี่ย เราจะเน้นสิ่งเรียกว่า impulse marketing คือเรามีเทคนิคในการที่ทำให้คนที่อยู่บริเวณห้างเนี่ย หันมาสนใจ Potato Corner ได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านออนไลน์ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านออฟไลน์
ครับ
ซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างกันแล้วครับ คือถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย เราจะเน้นทางออนไลน์มากกว่า เพราะเขามี digital engagement สูงมากนะครับ
อืมครับ
ในเมืองไทยเนี่ย Facebook usage เราเข้าใจว่า 33 ล้านคน IG นี่ก็ต้นๆของโลก Paragon
ติดอันดับต้นๆเลยแหละครับทั้งเฟซบุ๊กเนี่ยน่าจะเบอร์1เบอร์2 เลยครับ <chuckles>
Paragon เนี่ยก็เป็นที่ที่ ใช่ใช่ครับ ฉะนั้นเนี่ยเราเลย aggressive ในด้านออนไลน์ เพื่อให้ วัยรุ่นเนี่ยสามารถเห็นเราได้ เรามี exposure ออนไลน์ แต่ว่าทางออฟไลน์เนี่ยเราทำให้กลุ่ม
อืม
Family เพราะว่าผู้ใหญ่บางท่านนะครับอายุ 40-50 อาจจะชินกับการที่ว่าเข้าไปในห้างเห็น
อ๋อ ครับ
media ภายในห้าง มากกว่าที่จะดู media ออนไลน์
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็แบ่งเป็นกลุ่มชัดเจนว่าเอ้ยกลุ่มนี้ทำออนไลน์กลุ่มนี้ก็ทำออฟไลน์ครับ
ครับ ครับแต่ทำไมคือคำถามผมก็คือว่าถ้าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เข้ามาในตลาดเนี่ยนะครับคือจะเห็นว่าหลายๆเจ้าเรื่องของเงินทุนก็อาจจะมีส่วนที่อาจจะทำให้ตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวไปออนไลน์ก่อนแต่ทางกลุ่มของเราเนี่ยผมว่าเงินทุนเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วแต่ทำไมเราถึงมาโฟกัสที่กลุ่มนี้เลยทั้งๆที่ถ้าเปิดตัวใหม่มันควรจะต้องเปิดให้แรงๆเลย
ครับ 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 ครับ
ทุ่มเม็ดเงินมหาศาล
โอเค คือผมมองอย่างนี้มากกว่าฮะคือแม้ว่าเราจะมีเงินทุนอาจจะมีเงินทุนซึ่งก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะผมตรง
ครับ ครับ <chuckles>
คือเราก็มองเป็น dollar to dollar มากกว่าว่าอะไรมัน efficient ที่สุดนะครับ
ความคุ้มค่าของการใส่เม็ดเงินลงไปนั่นคืออะไร
ความคุ้มค่า ใช่ใช่ครับ ความคุ้มค่าของการใส่เม็ดเงินคืออะไร อันนี้ผมบอกคุณบรรพตเมื่อสักครู่ก็คือว่า
ครับ
โบรชัวร์หนึ่งอาจจะใช้เงิน 1.5 บาทเราทำออนไลน์เนี่ย
ครับ
1.5 บาท อาจจะให้คนเห็นได้ 5 คนก็ได้แต่ผมมองมันเป็นเหมือนเป็น
อืม
blessing เหมือนกันนะที่ว่า
ครับ
เรามีเงินจำกัดถ้าเทียบกับแบรนด์อื่น
อืม
มันทำให้เราต้องคิด innovative ways ที่จะสามารถ ใช้เงินนี้ให้มันคุ้มค่าที่สุด แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราได้เงินอย่างนี้พอเราสามารถรู้วิธีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
โดยการใช้ออนไลน์ส่วนใหญ่ผมบอกเลย 90%ของออนไลน์ พอเรามีเงินเยอะขึ้นเนี่ย เรายิ่งมีเทคนิคแล้วมีเงินเยอะ เราสามารถทำได้เยอะกว่าแบรนด์ใหญ่ๆเข้าไปอีก
อืมพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
นะครับ ยกตัวอย่างได้ครับยกตัวอย่างเช่น เวลาเรา boost ใน Facebook เนี่ย
ครับ
เราเจาะจงมากว่าเฮ้ยคนเข้าห้างเวลานี้เป็นเด็กๆกลุ่มไหน
อืม
อยู่โรงเรียนไหน แล้วเราก็เจาะจงเลยว่า interest เขาต้องชอบกินอะไร เขาถึงจะเห็นโฆษณาของเรา คือเราจะละเอียดมากในเรื่องของ Facebook กับ Instagram เพราะว่า
ครับ
เราเชื่อว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์ที่อาจจะเงินเยอะกว่าเราเขาอาจใช้เงิน ทิ้งไปเพราะว่าเขาแค่มีเงินนะครับ แต่ว่า
แต่เขาไม่ได้ targeting
พอเรามีเงินจำกัดเนี่ยเรายิ่งต้อง target interest เรายิ่ง target age เรายิ่ง target เวลาให้มันละเอียดกว่าเดิม คือยิ่งเรามีเงินน้อยยิ่งใช้เวลาใช้ความเหนื่อยของเราเนี่ยไปสู้เพื่อให้ได้ผลเดียวกันมากกว่า
อืม
ครับผม
ครับแต่ทีนี้เวลาที่เราใช้ออนไลน์เนี่ยมันมีศัพท์ที่บอกว่ามันเปรียบเสมือนกับการที่เราเป็น sniper คือเราเลือกยิงได้เราเลือก target ได้แต่คำถามคือว่าขอเทคนิคหน่อยนะครับว่าเอ๊ะเราจะหายังไงว่าเอ๊ะกลุ่มนี้แหละมันคือกลุ่มลูกค้าของเรา
ใช่ testing ครับ
ครับยังไงฮะ
ก็อาจจะลอง 10 กลุ่ม แล้วดูซิว่า cost กลุ่มไหนมันต่ำกว่า
อื
cost กลุ่มไหนต่ำกว่าแล้วก็เลือกกลุ่มนั้นไปเรื่อยๆครับ
ม อืมอืม
ฉะนั้นมันต้องมีเวลาที่เราจะต้องเหนื่อยก่อน ผมถึงได้บอกว่าบริษัทใหญ่เขาอาจจะไม่ได้ทำเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
ครับ
time consuming มากนะครับ
ครับ
แต่เราก็ลองเลยผมเคยลอง 20 กลุ่มปุ๊บดูซิว่ากลุ่มไหน cost ต่ำไหน engage สูง อันไหนคลิกเยอะ แล้วเราก็ทำ
อืม
analysis ขึ้นมาว่า อันเนี้ยคือกลุ่มที่เราอยากโฟกัสหรือเปล่านะครับ เราถึงได้รู้ว่าเราควรจะ
อืม
snipe ไปตรงไหน
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็โฟกัสไปที่ตรงนั้นอย่างเดียว
เราก็โฟกัสตรงนั้นเลยใช่ครับ
ครับแต่หลักการก็คือว่าพอเรารู้กลุ่มของเราที่ชัดเจนที่เป็นกลุ่มแฟนคลับของเรา
ครับ ครับ
เราก็จะสามารถที่จะยิงโฆษณายิงเข้าไปเรื่อยๆเพื่อ engage เขาเข้ามา
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ แต่มันมีแนวความคิดในอนาคตไหมครับว่าเราจะขยายกลุ่มลูกค้าของเรา
ขยายกลุ่มแน่นอนครับ คือ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราต้องการจะ target กลุ่มวัยรุ่นก่อน เพราะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยทำให้เกิด word of mouth ซึ่งตอนนี้เรามั่นใจว่า Potato Corner เนี่ยมีword of mouth เยอะพอสมควรแล้ว เพราะว่าเหมือนวัย target กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยครับก็เหมือนเป็นการ เหมือนกระจายเร็วขึ้นไปอีกอะครับ
ครับ
คือเราต้องอาศัยให้วัยรุ่นช่วยกระจายให้เราอีก แต่พอวัยรุ่นกระจายเสร็จแล้วเนี่ยมันเริ่มไปของมันเองแหละข่าวเริ่มไปของมันเองแหละทีนี้เราก็เริ่มเอาเงินตรงนี้ไปโฟกัสกลุ่มอื่นได้มากขึ้น
ครับ
นะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยจะต้องเริ่มจากกลุ่มที่จะสามารถเกิดเป็นword
อืม
of mouth ได้เร็วที่สุด ซึ่งคือกลุ่มวัยรุ่นก่อน
อืมครับซึ่งตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
นะครับ ตอนนี้มีอยู่10 สาขาทั่วกรุงเทพครับ
วางเป้าหมายไงฮะ
ภายในปลายปีนี้เนี่ยเรามีอยู่20 สาขาแน่นอนครับ
20สาขาครึ่งปีเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะฮะก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ1เท่าตัว
ใช่ครับ
แล้วมองภาพยังไงครับอีก3ปี5ปีข้างหน้า
อีก 3 ปีข้างหน้าเนี่ยเรามีอยู่100 สาขา
100สาขา
ใช่ครับ
นี่เกือบ 10 เท่าตัวเลยเหรอครับ
5 ปีขออุบไว้ก่อน ใช่ครับ
โอ้โหอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าเราสามารถขยายตลาดได้มากขนาดนั้นฮะ
Product เรา เหมือนพูดกับ customer ได้ดีครับ พูดกับลูกค้าได้ดี คืออย่างที่ผมบอกคนไทยชอบทาน French fries มานานแล้ว คนไทยชอบทานสิ่งที่เป็นรสชาติจัดๆมาตั้งนานแล้ว
ครับ
แล้วพอมัน mix ด้วยกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเห็นหน้าของลูกค้า เราเห็นแบบ reaction ของลูกค้า เรารู้เลยว่าสิ่งนี้ขายได้นะครับ
อืม
ลูกค้า 60-70%ของเราอย่างน้อยเนี่ยเป็นลูกค้าที่ recurring customers ก็คือกลับมาทานตลอด
ซื้อแล้วซื้ออีกกลับมาอีกมาเป็นแฟนคลับประจำของเรา
นะครับ ซื้อแล้วซื้ออีก ใช่ครับ ใช่ครับ
เราดูได้ยังไงครับ
เพราะว่าอย่างลูกค้าของเราหลาย ๆท่านเนี่ยก็คือเดินมาคือทราบเลยว่าตัวเองจะสั่งอะไรแบบไม่ต้องดูเมนูแทบจะหลับตาสั่งได้เลย
ครับ เออ
แล้วหลายครั้งคือ เราเน้นเรื่อง service มากว่าพนักงานเราต้องจำหน้าลูกค้าประจำให้ได้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยพนักงานผมก็จะบอกตลอดว่าลูกค้าประจำท่านนี้มาแล้วท่านนี้มาแล้ว แล้วเราก็พยายามจะ keep in touch กับลูกค้าประจำหลาย ๆ ท่านว่าถ้าลูกค้าประจำท่านไหนมาเนี่ยขอเบอร์ไว้ด้วยเราจะได้มี relationship กับเขาเพราะว่าเป็นผู้มีพระคุณกับเราเรามองอย่างนี้ครับ
อืม อืม
ฉะนั้นเราเลยรู้เลยว่า ลูกค้าประจำเรามีเยอะมากพอสมควร
ครับแต่ขออนุญาตนะฮะคือถ้าสมมุติว่าเป็นวิธีการนี้ในเมืองนอกเนี่ยผมว่า work นะแต่ว่าถ้าเมืองไทยผมไม่แน่ใจเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยบางทีเวลาที่เราถูกขอเบอร์เนี่ยเราก็จะรู้สึกกระอักกระอ่วนเหมือนกัน
ครับ
awkward อยู่เหมือนกันนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อย่างนี้เราต้องมีเทคนิคยังไงอะครับ
คืออย่างนี้เนี่ยผมก็บอกว่าอันนี้ต้องแล้วแต่ลูกค้าท่านเลยว่า
ครับ
คือปกติเนี่ยพนักงานของผมเนี่ยจะคุยกับลูกค้าเป็นประจำอยู่แล้วคือเหมือนว่าวันนี้เป็นไงบ้างคะ
อืม อืม ครับ
คือถ้าผมให้ยกตัวอย่างเนี่ยผมชอบ Starbucks มากเลยเวลาเราเข้า
ใช่
Starbucks ไปเนี่ยมันเป็น second home ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาจริงๆสนิทกับพนักงาน
บางทีเขาจำชื่อเราได้ด้วย
ผม ใช่ครับ
ครับ
ผมก็พยายามให้พนักงานคุยกับลูกค้าแบบนั้นนะครับแต่อย่างที่สองก็คือว่าเราต้องค่อยๆถามก่อนว่าคุณลูกค้าสะดวกจะให้ข้อมูลไหมคะ
อ๋อ
ทางทีมฝ่ายบริหารอยากจะ
ครับ
ปรึกษาขอคำแนะนำแล้วก็ตอบแทนที่คุณลูกค้ามาเยี่ยมเยียนเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือต้องมีวิธีค่อยๆถามคุณลูกค้าไปก่อนคือไม่ว่ายังไงก็ตามแต่หลักการของบริษัทเราก็คือว่าลูกค้าต้องมาก่อนฉะนั้นถ้าลูกค้าไม่อยากทำอะไรไม่อยากได้อะไรเราจะไม่ให้เราจะไม่ทำแต่ถ้าลูกค้าอยากได้อะไรเราต้องทำให้เสมอ
ครับ อืม ครับโอ้นี่ถือว่าเป็น
นะครับ
keyword ในการทำธุรกิจที่สำคัญมากนะครับ
สำคัญที่สุดแล้วครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราพูดคุยกับลูกค้าเราสร้างปฏิสัมพันธ์เราคุยกับเขาหนึ่งก็คือเราจะทราบความต้องการของลูกค้าสองก็คือว่าเราจะสร้างความผูกพัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ถ้าหากว่ามีความผูกพันปุ๊บต่อให้มันมีแบรนด์อื่นๆเข้ามาหลายๆแบรนด์เนี่ยสุดท้ายเขาก็เดินมาหาเราได้
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
อืมครับแต่ว่าหลายๆแบรนด์ครับคุณป๋องเวลาที่เขาเข้ามาเปิดในเมืองไทยมันเหมือนกับเป็น fad นะฮะ
ครับ
เข้ามาสักปี2ปีโอเคผมคุยกับผู้บริหารผู้บริหารบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งเป้าว่าอยากจะขยายไป100 สาขา200สาขาคือตั้งเป้าไว้ก่อนขายฝันเอาไว้ก่อนแต่พอถึงจุดๆหนึ่งมันทำไม่ได้
ครับ ครับ
มาเร็วไปเร็วความชอบของคนไทยบางที
ครับ
นิสัยของคนไทยผมขออนุญาตใช้คำนี้นะครับว่าบางทีเราอาจจะชอบสิ่งเหล่านี้
ครับ
ปีแรกเนี่ยมาปุ๊บโอ้โหเห็นคนนั้นคนนี้เป็น word of mouth ปุ๊บเราอยากจะเข้าไปทานเหมือนกัน
ครับ
พอปีที่2ปุ๊บเฮ้ยมันมีตัวเลือกเข้ามาเออเบื่อแล้วอะเอออย่างนี้เราทำยังไงฮะ
เบื่อแล้ว ใช่ไหมครับ จริงๆผมว่าเป็นแบรนด์ส่วนใหญ่ที่เข้ามาในเมืองไทยในรอบ
ใช่
5 ปีหลังเลยด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ครับ
คืออย่างนี้ครับ คือพูดตรงตอนแรกผมไม่ได้ตั้งเป้า ambitious ขนาดที่ว่า 3 ปีต้องมี100สาขา
ครับ
แต่จนกระทั่งเราเห็น reaction ของลูกค้าของเรา จนถึงได้รู้ว่านี่ไม่ใช่ fad ละ
อืม
คือจริงๆเรามี connection กับพวก market research firm พอสมควรซึ่งเคยทำให้หลายๆบริษัท
ครับ
แล้วเราก็เทียบ reaction ของลูกค้าที่มาทานกับเรา กับลูกค้าที่มาทานหลายๆแบรนด์ซึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อ
อา
ที่อาจจะหายไปแล้วบ้าง
ครับ
มันต่างกันชัดเจนเลยครับ คือลูกค้าเหล่านั้นนะครับที่กลุ่มนั้นนะครับคือหลายๆทีเนี่ยมาทานครั้งเดียวแล้วก็ไปเลยนะครับแต่ของเราเนี่ยถ้าเกิน 4 ครั้งได้เนี่ย เราถือว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยเป็น regular customer ของเราแล้ว
อืม
ซึ่งจำนวน regular customer ของเรา ratio เนี่ยมากกว่าแบรนด์อื่นหลายเท่ามาก
อืม
นะครับ
อืม
นี่คือเป็นตัวที่ทำให้เรามั่นใจว่าอย่างแรกคือเราไม่ใช่ fad
ครับ
แต่อย่างที่สองก็คือเราไม่เคย hype up กระแสให้เยอะขนาดนั้น
อืม
นะครับคือในมุมของผมคือว่าถ้า
แต่นี้ก็ดังมากเลยนะครับนี่ขนาดยังไม่ทำอะไร
ดังเพราะ word of mouth
<laughs> ครับ
ครับคือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยแบรนด์ที่เข้ามาใหม่จะพยายามบอกว่านี่คือตัวเองคือที่สุดของโลก
ใช่
คือเราไม่ได้อยากพูดอย่างนั้นตั้งแต่ตอนที่เราเข้ามาตอนแรก เราให้ Product เนี่ยพูดด้วยตัวมันเองนะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วพอ Product พูดด้วยตัวมันเองเนี่ยลูกค้าจะเชื่อมากกว่า เราจะเพราะด้วยความมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะครับ
อืม
ลูกค้าจะเชื่อมากกว่า หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยพอดังแล้วเนี่ยบอกตัวเองดีมากๆพอดังแล้วเนี่ยคุณภาพเริ่ม
ครับ
drop ลง ขยายสาขาเร็วเกินไป คุมคุณภาพไม่ได้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมบอกลูกน้องทุกคนตลอดว่าถ้าเราคุณภาพไม่100%แม้แต่สาขาเดียวเนี่ยเราจะไม่ขยายเพิ่ม
ครับ อืม
นั่นเป็นปัจจัยหนึ่งด้วย ฉะนั้นเนี่ย Product เรามองเป็น product driven คือว่าเอา
ครับ
product นำไว้ก่อน ไม่ใช่เอา hype เอากระแสนำ
อืม
นี่เป็นเหตุผลที่เราเชื่อว่าขยายได้
ต่อให้กระแสมันมาจริงเราก็จะยังไม่ขยายจนกว่าเราจะมั่นใจ
ถูกต้องถูกต้องครับ
อืม
เพราะผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยากโกยเงินตอนนี้เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ดีเนี่ยสุดท้ายมันก็อยู่ไม่ได้ครับ
แล้วแบรนด์ของเราเนี่ยก็จะเสียไปด้วยนะ
แบรนด์ก็จะเสียไปด้วยครับเรามองระยะยาวมากกว่า
ครับถ้าหากว่าเราต้องการอยากจะทำธุรกิจให้มันเกิดความยั่งยืนจริงๆซึ่งจริง
ใช่ครับ
คุณป๋องเองก็อาจจะไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวถูกไหมฮะก็มีโอกาสที่จะขยายไปเรื่อยๆมันก็จะเป็น
ใช่ครับ
reputation หรือเป็นชื่อเสียงของเราไป
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อืมครับแต่ว่า keyword ที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้ที่คุณป๋องเรียนไปก็คือการควบคุมคุณภาพ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงกับการที่เป็น marketing ด้วยตัวของมันเองด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ควบคุมขนาดไหนที่บอกว่า100%มันเป็นไปได้เหรอฮะในความเป็นจริง
ถามว่าผมมองอย่างนี้ดีกว่าฮะ
ครับ
คือ100%ไหม ผมก็ยอมรับมันต้องมีพลาดบ้าง
แต่มันเป็น target ของเรา
เราเป็นมนุษย์ นี่คือ target ของเรา ซึ่งเราต้อง achieve ให้ได้
ครับ ครับ
คืออย่างแรกก็คือว่าแม้แต่เรื่อง French fries เนี่ย เรา perfect มาก ต้องอยู่แช่แข็งตลอดเวลา ซึ่งหลาย ๆ เจ้าก็อาจจะทำไม่ละเอียดขนาดเรา
ซึ่งจริงๆแล้วเรานำเข้ามาจากต่างประเทศด้วย
ใช่ นำเข้ามาจากเบลเยียม เรา
ครับ
มันทำให้มั่นใจเลยว่าตั้งแต่ลงเรือมาเนี่ยจนไปถึงลูกก่อนทอดเนี่ยมันต้องอยู่แช่แข็งในอุณหภูมิ-18ตลอดเวลา
ข้อเสียของการที่สมมุติว่ามันอาจจะหลุดรั่ว
เหี่ยวเร็วครับเหี่ยวเร็ว
ในระหว่างทางอ๋อ
บางทีนิ่มข้างใน
ครับ
นะครับ แต่
ซึ่งพอมาทอดปุ๊บเนี่ยมันรู้เลยใช่ไหมครับผู้บริโภค
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วแม้แต่การทอดเนี่ยเราก็แบบ auto ทุกอย่าง
ครับ
ทำให้ทุกอย่างมัน auto อัตโนมัติมีคุณภาพเท่าเทียมกันทุกอย่าง
auto นี่ควบคุมอะไรบ้างครับ
ควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมเวลาทุกอย่างพนักงานแค่กดปุ่มครับ
อ๋อครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ไม่มีใครทำได้ เพราะว่าเป็นประกอบมือเพื่อ Potato Corner เท่านั้นนะครับ
อืมอืม
แล้วก็แม้แต่เรื่องตัวผงปรุงรสเนี่ยก็มีขนาดเป๊ะๆทุกอย่าง
ครับ
แบบว่าต้องทำอย่างนี้เท่านั้น ถ้าทำไม่ได้เนี่ยพนักงานมีเรื่องแน่นอนนะครับ
อืม
แต่แม้จะขนาดนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ
ครับ
perfect sure หรือเปล่า บางทีก็มีหลุดรอดบ้าง ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกลูกค้าเลยว่าถ้าสมมติไม่ perfect เนี่ย
ครับ
ไม่รู้สึกว่ามันไม่ perfect จริงๆเนี่ยเปลี่ยนได้ทันที
อืมอ๋อเรื่องนี้เราบอกโฆษณาตั้งแต่ตอนต้นเลยลูกค้าซื้อปุ๊บเราพูดเลยเหรอครับ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ คือเราเขียนไว้อย่างมีบางสามีทีวีเขียนว่า
ครับ
always cook fresh ถ้าไม่พอใจสามารถเปลี่ยนได้ทันที
อ๋อเป็นการการันตีเพิ่มความมั่นใจกับลูกค้า
นะครับ ใช่ครับแต่อันนี้เนี่ยเราเพิ่งจะเริ่มbroadcast message ตรงนี้ให้หนักขึ้นนะครับเพราะว่า
อ๋อ
เป้าหมายของเราคือเราไม่อยากให้มีลูกค้าแม้แต่ท่านเดียว complain กับเรา
อืม อืม
นะครับ
ครับเนื่องจากว่ามันก็เป็น word of mouth เหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
หากว่ามีชื่อเสียงที่ดีเขาก็จะบอกต่อๆกันไปและยุคนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ถ้าเราไม่ดีสักหนึ่งเคสแค่เคสเดียวปุ๊บไปเลยโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram บางทีเขาก็อาจจะแท็กเรา
ใช่ครับใช่
มันมีความเป็นไปได้เหมือนกัน
ใช่ครับ แต่เราไม่ได้มองแค่ไม่อยากให้ลูกค้าด่านะครับ
อืม
แต่เราแค่
ครับ
อยากเสิร์ฟสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆเพราะผมเชื่อจริงๆว่าสุดท้ายเนี่ยคุณภาพเป็นสิ่งที่แบบ มันอยู่ได้อะครับ
อืม
มัน stands through test of time ผมเลยพยายามเน้นตรงนี้มากกว่า
ครับพอเราคุยเรื่องของ
นะครับ
Marketing เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เราคุยเรื่องของ Product ผลิตภัณฑ์ไปแล้วว่ามีคุณภาพมากขนาดไหนสูงขนาดไหนนั่นคือความตั้งใจของคุณป๋อง
ครับ ครับ ครับ
เรื่อง price เทคนิคในการตั้งราคาให้มัน affordable หรือว่าให้มันเหมาะสำหรับทุกๆกลุ่มลูกค้าของเราสามารถที่จะจ่ายได้
ครับ ครับ
place ล่ะครับ
place
สถานที่เราเลือกยังไงฮะ
place สำคัญมาก
ครับ
place สำคัญมากคือ ผมพูดตรงคือ Potato Corner อาจจะค่อนข้างเรื่องมากพอสมควร <laughs> เพราะว่าด้วยความที่ว่า French fries เนี่ยเป็นสิ่งที่
ครับ
impulse คือหมายความว่า
พอเห็นเราต้องซื้อเลย
พอเห็นแล้วแบบเฮ้ยน่ากินอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกคือ visibility คือวิสัยทัศน์ของเราเนี่ยต้องเห็นได้จากทุกทาง
อืม
นะครับ คือเราต้องพยายามหาที่ที่ดีที่สุดคือ ผมบอกทีมผมตลอดว่าเราต้องไม่ใจร้อน คือโอเคเราจะมีห้างนู้นห้างนี้เสนอที่ให้ แต่คือใจเย็นๆไว้ก่อน เราอาจจะรออีกสัก
ครับ
3 เดือน แล้วห้างเนี่ยจะมีที่ที่ดีกว่า ฉะนั้นเนี่ยเรา picky เรื่อง place มากว่าวิสัยทัศน์ต้องดีที่สุดต้องสามารถเห็นจากทุกทาง
อืม
และต้องมี traffic ทั้งวัน
คือถ้าหากว่าเดินเข้ามาในห้างปุ๊บอาจจะต้องเห็นเลย
อาจจะต้องเห็นเลยใช่ครับ
อืม
แล้วเราพยายามให้มีโลโก้รอบๆร้านให้เยอะที่สุด เพราะว่า
อ๋อ
อย่างที่บอกครับ
ครับ
การที่เราเห็นเราเป็น impulse แบบกระตุ้นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทรงพลังมาก
อืม
ทรงพลังมากกว่าโฆษณาไปถึงที่บ้านผ่านทางทีวีด้วยซ้ำนะครับ
ครับแต่ผมเห็นบางสาขาเนี่ยเวลาที่เราตั้งคือเราตั้งเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเกาะกลางได้ไหมครับคือไม่ได้เป็นร้าน
เกาะกลางใช่ครับ ไม่ใช่เป็นร้านครับ
ที่ตั้งขึ้นมามันสะท้อนเห็นแนวความคิดของเรายังไงครับเวลาเลือกทำเล
ใช่ อันนั้นเลยครับเกาะกลางนี่คือวิสัยที่บอก
อ๋อคือเกิดจากความตั้งใจเลย
คือ ใช่มาว่าเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
อืม
มี visibility สูงอะครับ
ครับเพราะว่าถ้าเดินเข้ามาตรงกลางปุ๊บเห็นเลยไม่ว่าจะจากมุมไหนแต่ถ้าจากทางร้านเนี่ยเราอาจจะต้องเดินผ่านตั้งใจถึงเดินผ่านถึงจะเห็น
คือมี ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับคือถ้าชอบก็คือชอบแบบนั้นมากเลยคือมันเห็นจากทุกทางนะครับ
อ๋อ ครับอืมๆแต่มันก็มีในมุมบางมุมเขาอาจจะบอกว่าถ้าเป็นหน้าร้านเนี่ยมันก็จะได้ในแง่ของความเชื่อมั่นของแบรนด์
ครับผมว่าความเชื่อมั่นของแบรนด์ไม่ได้มาขึ้นจากแค่หน้าร้านอย่างเดียวครับ
อืมๆ
คือผมมั่นใจว่าตอนนี้ ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยถ้าพอคิดถึง
ครับ
French fries ก็คิดถึง Potato Corner เป็นเจ้าแรก เหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโอเคตอนแรกอาจจะจริงที่ว่าเป็นอยู่เกาะกลางแล้วเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้า Product เราดีจริงเนี่ยผมว่าอยู่ตรงไหนไม่สำคัญ
อืม
แต่ว่าขอแค่มีไซส์และมีลุคที่ดูพรีเมียมเพียงพอในระดับหนึ่งก็พอ
อืมครับ
นะครับ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยถ้าสังเกตร้านเราจะดูค่อนข้างดี <laughs> นะครับ
อา
ถ้าเทียบกับ
พรีเมียม
หลายประเทศอื่นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมครับแล้วแนวความคิดของการที่จะขยายจาก10สาขาในปัจจุบันกลยุทธ์ในการวางยุทธศาสตร์ว่าเอ๊ะทำเลไหนเราจะไปอย่างไร ลักษณะของกลยุทธ์ทางการตลาดเราจะไปอย่างไรในอนาคตเพราะว่าตอนที่เราตัวเล็กๆเนี่ยการตลาดมันก็คงเป็นรูปแบบหนึ่ง
โอเค ครับ
พอเราตัวใหญ่ขึ้นเราอาจจะใช้แบบเดิมไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับ อันนี้ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยน marketing campaign ใหม่หมดเลยนะครับ
ครับ
คือนอกจากที่เราจะเน้น impulse หรือว่าการกระตุ้นลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆร้านให้มาทานเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราจะมี mass message แล้ว ก็คือว่าทำให้ลูกค้าหลายๆท่านในกรุงเทพเนี่ยที่อาจจะไม่ได้อยู่ที่ห้างด้วยซ้ำเนี่ย
ครับ
ได้เห็นตัวแบรนด์เรามากขึ้น ซึ่งมันอาจจะอุบไว้ก่อนว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ
อืม
แต่นอกจากนี้เรื่องการขยายเนี่ย คือเรามองว่าเราไม่ได้มองแค่ในกรุงเทพอยู่แล้วครับคือเรามองว่าเราจะไป
ครับ
จังหวัดตามหัวเมืองหลักๆ
อืม
แน่นอนเพื่อว่าเราต้องการให้คนไทยทุกจังหวัดได้ชิม Potato Corner
อืม
ซึ่งก็เป็นส่วนที่ franchising ในอนาคตอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ครับแต่ทีนี้ยอดของการใช้ออนไลน์ที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเอ๊ะ
นะครับ
Facebook Instagram Twitter อะไรก็แล้วแต่จริงๆมันกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฮะคุณป๋องทีนี้ถ้าหากว่าเราไปขยายในต่างจังหวัดมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้มันครบ100สาขาใน3ปีข้างหน้าเราใช้วิธีเดิมไม่ได้นะฮะ
ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ต้องทำยังไงครับ
โอเคครับ คือยิ่งเวลาถึงต่างจังหวัดเนี่ย อย่างหนึงที่ผมเข้าใจคือว่า เราไม่ได้เข้าใจ landscape ตรงนั้นดีที่สุด
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย อย่างแรกผมบอกเลยว่าเราหา franchising ที่จะดูแล territory หลายที่ในต่างจังหวัดให้นะครับ
อ่า
เพราะคนที่นั่นจะเข้าใจว่า คนในจังหวัดนั้นได้รับ message มาจากไหน ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีหนังสือพิมพ์ที่ดังในจังหวัดนั้นหรือเปล่า
ครับ
อาจจะมีที่ hang out ที่พิเศษตรงนั้นหรือเปล่า อาจจะมี connections ในการได้ media ในจังหวัดนั้นหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือเรากะจะให้franchising partner ในอนาคตของเราช่วยเป็นคนดูให้
ครับซึ่งปัจจุบันยังไม่มี
นะครับ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีครับ
ครับที่ยังไม่มีเพราะว่าเราอยากจะต้องการควบคุมคุณภาพด้วย
ต้องการควบคุมคุณภาพครับ คือจนกว่าที่เราจะมี business model ที่เราสามารถการันตีคุณภาพได้ 100%เนี่ย
อืม
เราก็คงยังจะชะลอ franchising ไว้อยู่ คือตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่จะ develop model ที่จะทำให้ทุกอย่างมันสามารถการันตีคุณภาพได้จริงๆนะครับ
ครับแล้วมี criteria คร่าวๆไหมครับว่าการที่เราจะเลือกแฟรนไชส์ซีเข้ามาซึ่งแน่นอนผมว่า100สาขาเนี่ยมันจะต้องมีแฟรนไชส์ซีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยช่วยเราขยายด้วย
ครับ แน่นอนครับ คือcriteria ที่เรามองอยู่พูดตรงนะครับ คือว่า
ครับ
เราต้องคุยกันถูกคอแล้วมี vision เดียวกัน
อืม
นะครับ เราต้องมีวิสัยทัศน์เดียวกันที่จะให้แบรนด์ Potato Corner อันเนี้ย สามารถเติบโตไปได้ในเมืองไทยในระยะยาว ไม่ใช่ระยะสั้นที่ว่า หลาย ๆ ครั้งนะครับในแฟรนไชส์ซีในหลาย ๆ แบรนด์ที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยคือว่า ยอมเสียสละคุณภาพเพื่อลดต้นทุนเพื่อจะดีขึ้นในระยะสั้น เราจะไม่ขอรับแฟรนไชส์ซีแบบนั้นเด็ดขาดนะครับ คือเราต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์เดียวกัน ถามว่ามี criteria อื่น ๆ อะไรมากขนาดนี้ว่าต้องอายุเท่าไหร่อะไรยังไง เราไม่ได้มีเจาะจงขนาดนั้น
อืม
แต่ผมว่าคนจะอายุเท่าไหร่ถ้ามีวิสัยทัศน์มี attitude เดียวกันเนี่ย ก็สามารถคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็สามารถทำงานด้วยกันได้
อืม ครับดูเหมือนว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณป๋องจะทำเรื่องของการตลาดหรือว่าเรื่องของการขยายสาขาได้ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ในช่วงเวลาประมาณ1ปีเศษๆเนี่ยมีกลยุทธ์ไหนที่ดูแล้วอาจจะผิดพลาดแต่สุดท้ายเราก็กลับขึ้นมาได้ไหมครับ
กลยุทธ์ไหนจะผิดพลาด
อืม
ผมว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะ เร่งรีบในการดูพื้นที่มากเกินไปทำให้ผม ตอนหลังๆผมใจเย็นมากขึ้น
ครับ
บางทีเนี่ย เราไปโอเคปกติเวลาเราไปดูที่เนี่ยเราจะไปดูนานมาก เราจะเหมือนตั้งแคมป์ตรงนั้นเลยแล้วดูลูกค้านะครับ
ครับ <laughs> เหรอครับ
แต่
คือเข้าไปดูสถานที่
ดูสถานที่แล้วก็ดู traffic ดูคน
ต้องรอดูทั้งวันเลยไหมฮะ
รอดูทั้งวันตั้งแต่เช้าจดเย็นดูลูกค้าเป็นลูกค้ากลุ่มไหนซื้ออะไรบ้าง
อ๋อ ครับ
แต่หลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะ over confident เกินไปเราอ่ะไปดู3วันก็จบละ แต่บางทีเนี่ยเราจะไปดูในช่วง season ที่ตอนนั้นห้างดีพอดีอาจจะมีเซลล์อาจจะมีอะไรไม่รู้
อืม
แล้วเราอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่มัน accurate จริงๆในระยะยาว
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะมีบางที่ที่ผมใจร้อนเกินไปจริงๆ ซึ่งผมคิดว่าเป็นข้อผิดพลาดของเรา
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมเลยพยายามใจเย็นเยอะขึ้นมาก
อืม
ในเรื่องของการดูสถานที่
ครับแต่สมมุติว่าเราดูสถานที่แล้วผิดพลาดแต่แน่นอนว่าเราอาจจะต้องในการทำธุรกิจจริงมันอาจจะต้องมีการมัดจำอาจจะต้องมีการเช่าในระยะหนึ่งก่อนเราแก้ไขยังไงครับ
ครับ ถ้าเราดูสถานที่ผิดอันนั้น คือถามว่าขาดทุนอะไรไหมก็ไม่ได้ขาดทุนขนาดนั้น แต่ว่า
ครับ
ถ้ารอมากกว่านี้ครับ แล้วตั้งใจดูมากกว่านี้จะมีที่ที่ดีกว่านี้เยอะมาก แค่นั้นแหละครับ
อืม
แต่คือ
ครับ
แต่ผมเชื่อนะครับว่าทุกที่เนี่ยเราสามารถ build ขึ้นมาได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ในที่ที่ไม่ดี แล้วเราต้องเหมือนยอดขายต่ำไปตลอดกาล
ใช่
แต่ผมเชื่อว่าเรามีการทำ marketing สามารถดึงคน
ครับ
มาได้อยู่แล้วครับ
นี่แหละครับจะเป็นคำถามต่อไปเหมือนกันเพราะว่าเรามีตั้ง10สาขาผมเชื่อว่ามันจะต้องมีสาขาที่มันโดดขึ้นไปแล้วก็จะมีบางสาขาที่อาจจะดีแหละแต่อาจจะยังไม่เท่าตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้
ครับ ครับ ครับ
การทำ marketing มันต่างกันไหมฮะสำหรับ2 criteria นี้
โอ้ต่างกันแน่นอนอยู่แล้วครับ
ครับ
คือผมมองว่า Potato Corner เนี่ย อย่างที่ผมบอกเป็น product driven คือสินค้าเป็นตัวขายเนี่ย
ครับ
สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคืออะไร คือ awareness นะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างให้ว่าอย่างสาขาที่เราสามารถสร้าง awareness ได้ง่าย คือสาขาที่อยู่นอกเมืองนิดนึง
ครับ
นะครับ เพราะคนบริเวณนั้นเนี่ยจะไปห้างเดียวกันหมดนะครับ
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นคนแถวบางนา
โอ้ทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าตามความเข้าใจของคนส่วนใหญ่จะคิดว่าต้องอยู่ในเมืองสิ
จริงๆ awareness นอกเมืองสร้างได้ง่ายกว่าครับ ถ้าเรื่องของ digital marketing นะครับ
อ๋อ ครับ
คนที่อยู่บริเวณบางนาแถบนั้นนะครับ ก็ไปแต่ห้างเมกะบางนา ฉะนั้น
เพราะมันไม่มีที่อื่นให้ไปใช่ไหมฮะ
ก็มีเซ็นทรัลบางนาด้วยครับ
<laughs> ครับ เออ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า เราสามารถทำให้คนบริเวณนั้นเนี่ยทราบถึง Potato Corner
ครับ
ทุกคนเนี่ยเขาก็สามารถเขาก็เวลาไปเมกะบางนาเนี่ยก็จะเจอ Potato Corner ก็ซื้อแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ผมยกตัวอย่างให้ถ้าสมมติว่า ผมจะให้ลูกค้ามาที่อย่างสาขาที่พารากอนเนี่ยจะทำยังไงดี
ครับ
เพราะว่า อย่างแรกนะครับ ถ้าบริเวณรอบพารากอนเนี่ยคนอยู่เป็นแสนเป็นล้านคน
ครับ
นะครับมันเป็นบริเวณที่ congested มาก
ใช่
นอกจากนี้ใครเป็นลูกค้าที่ไปพารากอนนะเขาก็อยู่นอกเมืองกัน ผมจะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ย aware ถึงตัวแบรนด์ Potato Corner ยังไง
อืม
ถ้าผม target รอบๆพารากอนใช่ไหมครับ ผมก็ได้คนรอบที่ไม่อยู่พารากอนเต็มไปหมดเลย
ครับ
เพราะแถวนั้นมีห้างเยอะมาก
ใช่
ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ยากครับ เราจะทำให้เราเจาะจงไปถูกกลุ่มเป้าหมายยังไง
อืม
ซึ่งนี่คือปัญหาหลักของห้างที่เรา ยอดขายต่ำกว่าหลายๆหลาย ๆ ที่นะครับ
ครับแล้วเราทำยังไงคือเราใช้ digital marketing ที่ specific ลงไป
เราก็เลย เจาะอย่างแรกคือ specific มากขึ้น แต่อย่างที่ 2 คือต้องเจาะจงออฟไลน์มากขึ้นนะครับเพราะสุดท้ายแล้วออฟไลน์เนี่ยบางทีเนี่ยถ้าออนไลน์ไม่
อ่า อืม
work เนี่ยก็เป็นที่พึ่งทางใจได้
คำว่าออฟไลน์ก็หมายความว่าอาจจะมีโปสเตอร์ดิจิตอล
ออนไลน์โปสเตอร์ดิจิตอลอยู่ในลิฟต์อยู่ในลานจอดรถทุกอย่างเนี่ยสุดท้ายแล้วนั่นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ work มากเหมือนกัน
ครับ
cost อาจจะสูงขึ้นบ้าง แต่ว่า
อืม
ก็ยังเป็นสิ่งที่ดีมากครับ
ครับสุดท้ายเราก็เชื่อมทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์เข้าด้วยกัน
ใช่ครับสุดท้ายเราต้อง integrate สองอย่างครับ
ครับเอาฝากทิ้งท้ายหน่อยครับหัวใจสำคัญในการทำ Marketing แบบ Area Marketing หรือว่าการสร้างแบรนด์ให้มันแจ้งเกิดได้เหมือนอย่างที่เราทำแล้วสำเร็จเนี่ยคืออะไรครับ
ผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกแบรนด์มี DNA ของตัวเองที่ต้องรักษาไว้ครับ ซึ่ง Potato Corner ของเราก็คือเหมือนความเข้มข้น ความสดใหม่แล้วคุณภาพ พยายามต้องหาให้ได้ว่า DNA ของตัวเองคืออะไร แล้วลูกค้าของตัวเองคือใคร อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เพราะเรารู้ว่าลูกค้าของเราคือใคร แล้วเราก็พยายามโฟกัสกับกลุ่มลูกค้าเพื่อตอบสนองโจทย์ตรงนั้นให้ได้ตลอด แล้ว Marketing ของเราก็โฟกัสกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้นได้ตลอดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติตอบโจทย์ตรงนี้ได้ลูกค้าคือใคร Product DNA เราคืออะไร ผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกแบรนด์จะสามารถหา Marketing Strategy ที่เหมาะกับตัวเองได้ เพราะผมไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรดีที่สุด แต่ทุกแบรนด์จะต้องมีทางของตัวเองครับผม
ใช่ครับเพราะว่าหลายๆแบรนด์ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่เข้าไปคุยเนี่ยเวลาถามว่าเอ๊ะลูกค้าของคุณคือใครส่วนใหญ่จะตอบไม่ได้ส่วนใหญ่จะบอกว่าทุกคนนั่นแหละที่จะเป็นลูกค้าของเราได้ซึ่งจริงๆแล้วมันผิดหลัก
ใช่ครับ ใช่ครับ มัน
เพราะว่าเม็ดเงินของ
คือ
SME มันจริงๆมันมีจำกัดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ลูกค้าของคุณอาจจะเป็นทุกคน แต่ว่าต้องมีบางกลุ่มที่ซื้อมากกว่าแหละ
ครับต้องมีฐานประจำที่เป็นแฟนคลับของเรา
ใช่ ใช่ครับ ต้องหาลูกค้ากลุ่มนั้นให้ได้
และถ้าหากว่าเราใส่เม็ดเงินเข้าไปให้ถูกจุดเนี่ยประสิทธิภาพเกิดแน่นอน
ใช่ครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับครับผม
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ายังมีตัวอย่างของผู้ประกอบการที่น่าสนใจที่จะมาถ่ายทอดแนวความคิดให้กับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ